คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก ได้เวลาสนุกด้วยกันกับพี่ฟอนแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟอนอาสามาพาทุกๆคนสนุกง่ายๆที่บ้านของตัวเอง สนุกแบบปลอดภัยค่ะ เด็กๆคะพี่ฟอนอยากให้เด็กๆช่วยเตรียมดินสอกระดาษและสีหน่อย เราจะมาสนุกด้วยกันจากอุปกรณ์เหล่านี้ พร้อมกันหรือยังคะตามพี่ฟอนมาเลย นี่ค่ะเด็กๆ พี่ฟอนจะเชิญเด็กๆมาอยู่ที่นี่ โต๊ะศิลปะสนุกๆนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปสนุกๆด้วยกัน เด็กๆทางบ้านคะสมาชิกคิดสนุกคะเข้าระบบมาหรือยัง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูริชยารุ่งเรือง ชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ่อน ใจจ่ายเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาทิพย์พงศ์สุกัญจนาครับ ชื่อเล่นชื่อเคนครับ อายุ 9 ปี เป็นสมาชิกแคสสนุกหมายเลข 29 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรนันท์จิระชัยประสิทธิ์ ชื่อเล่นไอริสค่ะ สมาชิกคิดสนุกหมายเลข 986 ค่ะ
สมาชิกคิดสนุกเข้าระบบมาพร้อมแล้ว เรามาวาดรูปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟ้อนจะชวนเด็กๆวาดรูปที่เริ่มจากรูปครึ่งวงกลมและวงกลมค่ะ วาดรูปครึ่งวงกลม แบบนี้นะคะ แล้วก็วงกลม ไว้ที่มุมด้านบนแบบนี้ค่ะ ครึ่งวงกลมคราวนี้จะเป็นโค้งคว่ำนะคะเด็กๆ นี่ก็คือรูปเรขาคณิตที่เราจะใช้ประกอบเป็นรูปร่างในวันนี้จะเป็นรูปอะไรนะ เรามาวาดกันต่อเลยค่ะ ขอเส้นนอนยาวๆ และเส้นโค้งครึ่งวงกลม เหมือนภูเขาหนึ่งลูกแบบนี้ค่ะ นี่วันนี้พี่ป้อนจะชวนเด็กๆวาดอะไรนะ ต่อด้วยเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยสามเหลี่ยมแบบนี้ ถ่ายกันได้ไหมคะว่านี่คือตัวอะไร เติมขาสี่ข้างค่ะ 1 2 3 4 แล้ววันนี้พวกเรากำลังวาดรูป
เต่านั่นเองค่ะพี่ฟ่อน
เต่าค่ะ
ใช่เลยค่ะ ขอวงกลมอีก2วงมาทำเป็นตาของเต่าค่ะเด็กๆ ตรงนี้เลย วงกลม2วง แล้วก็มีปากด้วยค่ะ นี่ แต่เต่าของพวกเรายังไม่สวยขอเติมลวดลายให้กระดองก่อนค่ะ เด็กๆจะเติมเป็นลวดลายอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เอาให้ทั่วครึ่งวงกลมของเราเลยค่ะ แล้วก็มีเล็บ เสร็จแล้วค่ะ เต่า ทีนี้นะคะ เรามาวาดสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่ใช้ครึ่งวงกลมกับวงกลมเหมือนกัน ใช้ ครึ่งวงกลม ที่ เป็นภูเขาเหมือนกันเลย แบบนี้ แล้วเติมเส้นสองเส้นค่ะ ตึง ตึง เอ๊ะ แบบนี้จะเป็นสัตว์อะไรได้คะเด็ก
หอยทากหรือเปล่าคะพี่ฟ่อน
ๆยังไม่ใช่ค่ะ เรามาเติมวงกลมๆสองวงตรงนี้ก่อน แล้วก็มีวงเล็กๆข้างในด้วย จะเป็นอะไรนะ เสร็จแล้วขอเส้นสองเส้นลากขึ้นมาค่ะ แล้วก็เติม ข้ามแบบนี้เลย เหมือนวงกลมที่หายไปเสี้ยวหนึ่งค่ะ เราวาดอะไรอยู่คะเด็ก
ปูค่ะ
ปูค่ะพี่ฟ้อน
ๆใช่เลยค่ะ ปูนั่นเอง เติมขาปูให้ครบค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 แล้วก็ปากของปู เสร็จแล้ววาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ฟ้อน
ค่ะค่ะ
วาดเสร็จแล้วก็ต้องระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะเด็กๆ และถ้าใครอยากให้เส้นของเราชัดขึ้น อย่าลืมตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกด้วยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เต่าและปูของพี่ฟ้อนน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอดูผลงานของเด็กๆคิดสนุกหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะพี่ฟ่อน
ผลงานน้องเคนครับ
โอ้โห น่ารักทุกตัวเลย วาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ฟ่อน
ถ้าใครเพิ่งฝึกวาดนะคะเด็กๆ เราสามารถเริ่มต้นการวาดง่ายๆจากรูปเรขาคณิตค่ะ อย่างวันนี้เราใช้รูป
เครื่องวงกลมกับ
ครึ่งวงกลม
วงกลมและ
วงกลม
และ
วงกลมค่ะ
ค่ะพี่ฟ่อน
วงกลมค่ะ
ใช่เลยค่ะ ครึ่งวงกลมและวงกลมก็เปลี่ยนเป็น เต่าและปูได้แล้ว ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกคนที่มาสนุกกับพี่ฟ้อนในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะพี่ฟ้อน
เด็กๆทางบ้านล่ะคะเป็นยังไงบ้าง วาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เต่ากับปู เด็กๆคะ เดี๋ยวต่อไปพี่ฟ้อนจะชวนเด็กๆให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันค่ะ พวกเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้ใครที่มาเป็นตัวแทนของสมาชิกคิดสนุกประจำวัน
ชาเฟียสค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 782 ค่ะ มาจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องกิจกรรมยามว่างของเฟียสค่ะ กิจกรรมยามว่างของเฟียสก็คือ เต้นและวาดรูปค่ะ เต้นทำให้ร่างกายแข็งแรง และวาดรูป ทำให้เราได้ใช้จินตนาการของตัวเอง และนี่ก็คือกิจกรรมยามว่างของเฟียสค่ะ และกิจกรรมยามว่างของเพื่อนๆล่ะคะ คืออะไรบ้าง มาเล่าให้เฟียสฟังบ้างนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกเฟียสหมายเลข 782 มากๆเลยค่ะ ที่มาพูดเรื่องกิจกรรมยามว่าง ถ้าเด็กๆที่ดูอยู่คนไหน มีเวลาว่างไม่รู้จะทำอะไร ลองทำกิจกรรมแบบที่น้องเฟียสทำดูนะคะ น่าสนุกมากๆเลย และถ้าเด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่คนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกบ้าง อยากมาวาดรูปสนุกกับพี่ฟอนหรืออยากมาเป็นสมาชิกประจำวัน เด็กๆสามารถสมัครสมาชิกมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ Facebook Fanpage คิดสนุก หรือน้องๆจะเขียนจดหมายส่งมาที่รายการคิดสนุก ไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ 210 พี่ฟอนรอต้อนรับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะคะ สมัครเข้ามากันเยอะๆเลย และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะพี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆแน่นอนที่นี่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะ วันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ